โรงเรียนสุจริตโรงเรียนแห่งความดี ช่วยให้เรารู้วิธีเป็นคนดีต้องทำอย่างไร โรงเรียนสุจริต
เชิญครับ
ขอเรียนเชิญ
ผมว่าโครงการนี้เป็นโครงการที่ดีนะ
คณะต่อไปครับ
เพราะว่าทำให้สพฐเนี่ย
วันนี้ก็
จับมือกับทางปปชเนี่ยสร้างเครือข่ายกัน
ทาง สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน
ในการที่จะสร้างเยาวชนของเรา นะรวมทั้งบุคลากรเนี่ยให้มีความตระหนัก
โดยเฉพาะ ทีมงาน
และมีจิตสำนึกในการทำสิ่งที่ดีๆ
ของสำนักพัฒนานวัตกรรมการจัดการศึกษานะครับผู้รับผิดชอบโครงการโรงเรียนสุจริต
นะในเรื่องของการทำ ให้สุจริตในทุกๆเรื่อง ไม่ว่าจะสุจริตในเรื่องของการทำงาน
ต้องขอบพระคุณนะครับท่านผู้ในการสำนักงานเขต
สุจริตในชีวิตครอบครัว
พื้นที่การศึกษาท่านรองผู้ในการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา
และโดยเฉพาะอย่างยิ่งมีความสุจริตในที่ทำงานของตัวเอง นะถ้าเป็นโรงเรียนก็
ท่านที่ท่านผู้ในการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา
ในโรงเรียน ถ้าเป็นสำนักงานก็เป็นในเรื่องของที่สำนักงานผมว่าตรงนี้เป็นสิ่งที่ดีนะ
ได้คัดเลือกและมอบหมาย ให้เป็นคณะกรรมการ
ก็ผมคิดว่าทาง
ปปช.สพฐ.ระดับจังหวัด
โรงเรียนและก็ทางสำนักงานที่เข้าโครงการตัวนี้
ที่ท่านกรุณา
น่าจะทำสิ่งต่างๆ
นะครับ
เหล่านี้
ได้มา
ทำให้เกิดเป็นประโยชน์กับสังคมและก็เป็นเยาวชนต่อไปครับ
รับทราบหลักการ วิธีการดำเนินงาน
ครับผมเพชรรัตน์ นิ่มพันธ์ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอ่างทอง ในส่วนของกรรมการปปช.สพฐ.ระดับจังหวัดนะครับ ที่ต้องขอขอบคุณในส่วนของท่านเลขาธิการปปฐ.และเลขาธิการปปช.นะครับที่ให้ได้รับเข้ารับการอบรมในส่วนของการได้รับทราบบทบาทหน้าที่ของการเป็นกรรมการในระดับจังหวัดนะครับสิ่งสำคัญที่สุดก็คือคงเข้าไปช่วยในการขับเคลื่อนโรงเรียนสุจริตในระดับเขตพื้นที่การศึกษาและระดับจังหวัดต่อไปนะครับซึ่งตรงนี้ถือว่าบทบาทในของโรงเรียนสุจริตนั้นคงจะเป็นต้นแบบและก็เป็นตัวอย่างให้กับโรงเรียนนะครับนักเรียนในสังกัดและก็เป็นต้นแบบของสังคมนะครับสิ่งสำคัญอีกอย่างก็คือการสร้างเครือข่ายหรือ network ที่จะช่วยในการขับเคลื่อน โรงเรียนสุจริตนะครับพร้อมด้วยเครือข่ายนั้นให้ ประสบความสำเร็จนะครับเพราะฉะนั้นการสร้างเครือข่ายไม่ว่าจะเป็นเครือข่ายในส่วนของโรงเรียนด้วยกันเครือข่ายของชุมชนสังคมและก็เครือข่ายของสื่อสารมวลชนที่จะมาช่วยดูแลโรงเรียนของเรานั้นก็คงเป็นภาระหน้าที่ในส่วนของกรรมการปปช.สพฐ.ในระดับจังหวัดที่จะต้องช่วยกันดำเนินการนะครับนอกจากที่จะช่วยใน สร้างเครือข่ายกันแล้วนะครับหลังจากที่เด็กๆของเราได้ดำเนินการไปประสบความสำเร็จก็คงเป็นส่วนหนึ่งที่จะต้องเผยแพร่และประชาสัมพันธ์ให้กับสาธารณชนได้รับรู้ในสิ่งที่เด็กๆได้ร่วมกันทำสถานศึกษาได้ร่วมกันดำเนินการนะครับตรงนี้ก็ถือว่าเป็นบทบาทหน้าที่ของ กรรมการปปช.สพฐ.นะครับที่จะต้องช่วยกันขับเคลื่อนต่อไปซึ่งผมคิดว่าถ้าหน่วยย่อยของสังคมนะครับโรงเรียน และก็ในส่วนของผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดได้รวมพลังกันที่จะดำเนินการในเรื่องนี้นะครับผมคิดว่าในอนาคตนะครับเราก็คงจะมีเยาวชนมี ประชาชนที่จะเป็นพลังที่สำคัญของชาติในการที่จะดูแลประเทศชาติของเราต่อไปครับ
สำหรับโครงการนี้ที่จริงเป็นหัวใจของการพัฒนาการศึกษาเลยนะคะ เพราะว่าเราจะต้องสร้างเด็กให้เป็น
เชิญนั่งสองท่านครับเชิญครับ
คนดีของสังคม คืนคนดีให้สังคม
เชิญอีกหนึ่งท่านครับ
นะคะ ถ้าหากว่าเราการศึกษาของเราไม่สามารถสร้างตรงนี้ได้เนี่ยประเทศชาติของเราคงจะเรียกว่าการศึกษาคงล้มเหลวแน่นอน เพราะว่าปัจจัยสำคัญเนี่ยคือคน นะคะ ซึ่งที่เราจะต้องไปพัฒนาประเทศชาติถ้าบุคลากรของเราเก่งแต่ว่า
ครับขอเรียนเชิญครับ
ไม่มีความซื่อสัตย์เลยเนี่ย ประเทศชาติของเราไปไม่รอดแน่นอนค่ะ
ขอขอบคุณครับขอเรียนเชิญอีก
ครับสวัสดีครับผมนายเรืองศักดิ์โพล่าผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านนาคูพัฒนาคลปกลางอุปถัมภ์ สำนักงานเขตพื้นที่มัธยมศึกษา เขต 24 จากจังหวัดกาฬสินธุ์ครับดีใจเป็นอย่างยิ่งครับที่ได้เข้าร่วม เป็นคณะกรรมการปปช.สพฐ.ระดับจังหวัด ในการอบรมครั้งนี้ก็จะนำความรู้ ที่ได้รับนะครับ ไปปรับปรุงพัฒนาโดยเฉพาะจะไปต่อยอดเรื่องโครงการโรงเรียนสุจริต ในฐานะที่เป็นคณะกรรมการก็จะไปส่งเสริมให้โรงเรียนต่างๆได้ดำเนินการตามมาตรการของแนวทางโรงเรียนสุจริตของพวกเรา โดยเฉพาะแนวทางของโรงเรียนสุจริตที่ต้องการไปปลูกฝังให้ลูกๆเรา ให้เกิดคุณลักษณะ 5 ประการที่ว่า ซึ่งมีทักษะกระบวนการคิดซื่อสัตย์มีวินัย อยู่อย่างพอเพียงและก็มีจิตสาธารณะตรงนี้เป็นหน้าที่ของคณะกรรมการเราจะต้องลงไปส่งเสริม ให้ มีการต่อยอด และก็ต้องไปส่งเสริมกิจกรรมต่างๆให้โรงเรียนเขาได้ดำเนินการ ตามแนวทางของโรงเรียนสุจริตและที่สำคัญที่สุดการดำเนินงานนั้น จะประสบความสำเร็จได้ ไม่ใช่เฉพาะคณะกรรมการจะต้องได้รับความร่วมมือจากทุกภาคส่วน โดยเฉพาะวิธีการที่เราจะไปปลูกฝังเราจะไปป้องกันและสร้างเครือข่ายนั้นเป็นสิ่งจำเป็นอย่างยิ่งที่คณะกรรมการเราจะต้องไปส่งเสริม สุดท้ายก็ต้องขอขอบคุณคณะกรรมการ ทุกท่านและที่สำคัญที่สุดหน่วยงานและผู้ที่รับผิดชอบโครงการที่ให้ผมได้มีโอกาสมาร่วมโครงการนี้ผมจะพยายามทำตัวอย่าง ของตัวเองเนี่ยเป็นแบบฉบับที่ดีให้กับโรงเรียนต่างๆจะเริ่มต้นที่ตนเอง ขอขอบคุณครับ
ครับชื่อกันตพงษ์คงหอมครับผู้อำนวยการโรงเรียนชุมชนบ้านสี่แยกอยู่อำเภอนาบอนจังหวัดนครศรีธรรมราชครับ วันนี้รู้สึกภูมิใจอย่างยิ่งครับที่ได้มีโอกาสรับเข็มช่อสะอาด จริงแล้วขอบอกเล่าว่าผมเองก็ได้รับเข็ม ลูกเสือช่อสะอาดของปปช.ในการที่จะนำกิจกรรมลูกเสือไปสู่โรงเรียน มาก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ก็วันนี้ยิ่งเพิ่มความประทับใจมากขึ้นนะครับว่าได้รับจากท่านเลขาโดยตรงนะครับทีนี้บทบาทของกิจกรรมที่รับเข็มมาแล้วเนี่ยเข้าใจว่าเป็นบทบาทที่ต้อง นำสู่การปฏิบัติในส่วนของสถานศึกษาในจังหวัดนครศรีธรรมราชซึ่งเป็นหน่วยงานที่ผมรับผิดชอบอยู่นะครับว่า กิจกรรมเหล่านี้ที่ทางวิทยากรต่างๆได้นำเสนอที่เป็น นโยบายหลักของทางสพฐ.ร่วมกับปปช.เนี่ย จะนำไปสู่การปฏิบัติอย่างไรเนี่ยก็เป็น อาศัยพวกเราแหละครับที่เป็นกำลังหลักในการช่วยกันขับเคลื่อนนะครับโดยเฉพาะนำไปสู่โรงเรียนที่เป็นโรงเรียนสุจริตทั้งโรงเรียนต้นแบบและโรงเรียนเครือข่าย ก็ขอขอบคุณทางสพฐ.ครับที่จัดโครงการดีๆแล้วก็ในนามของเยาวชนคนรุ่นใหม่แล้วก็ลูกหลานเนี่ยต้องขอชื่นชมพวกเราเองที่ช่วยกันนะครับเป็นกำลังหนึ่งในการที่ป้องกัน ปลูกฝังและก็ปราบปรามการทุจริตต่อไปครับ
ค่ะดิฉันเยาวลักษณ์คงคูณผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขต 3ได้มาเข้าร่วมโครงการนี้ ในฐานะเขตพื้นที่การศึกษาสุจริตนำร่องของสพฐ.ซึ่งเมื่อได้เข้ามาในโครงการนี้แล้วก็ มีความรู้สึกว่าโครงการนี้ช่วยให้เขตพื้นที่ทำงานได้ง่ายขึ้นก็คือฝึกให้ทุกคนมีการตรงต่อเวลา ที่เขตจะเริ่มการเคารพธงชาติ ทุกเช้า ซึ่งทุกเช้าเนี่ยก็จะทำให้ทุกคนที่ไม่เคยได้มา ถึงที่ทำงานก่อน 8:30 นก็ได้มาทำงานได้เร็วขึ้น แล้วก็มีการเริ่มงานที่เร็วขึ้น มีการได้นัดหมาย โปรแกรมการทำงานร่วมกัน มีการปรึกษาหารือ ร่วมกัน ซึ่งโครงการนี้ทำให้การทำงานนั้น มีประสิทธิภาพดียิ่งขึ้น ในโครงการนี้ ก็อยากจะให้ ทุกเขตพื้นที่ ได้เข้ามาร่วม ทำงานด้วยกันนะคะ เข้ามาร่วมทำงานด้วยกัน แล้วก็งานก็จะต้องขยายไปยังทุกโรงเรียน ถึงแม้ว่าในปีนี้จะขยายไป 10% ของโรงเรียนในพื้นที่ โรงเรียนอื่นๆก็สามารถมาดูงานแล้วก็ทำงานตามความสนใจ แต่ที่สำคัญในโครงการนี้ก็คิดว่า เราไม่ควรที่จะมีการตำหนิกันในระหว่างการทำงาน เราควรที่จะหยิบยกเอาความดีขึ้นมาชื่นชมให้กำลังใจซึ่งกันและกัน ซึ่งก็จะทำให้โครงการนี้สำเร็จ แล้วก็การคำว่าสุจริตนั้น ไม่ได้สุจริตที่ตัวเงิน เงินนั้นเป็นเพียง ปัจจัยหนึ่งเท่านั้นที่เราจะสร้างความสุจริตในองค์กร แต่ว่าจริงๆแล้วก็คือว่าความสุจริตนั่นก็คือเป็นการเต็มที่เต็มใจ เต็มเวลา และโดยเฉพาะเขตพื้นที่ซึ่งเป็นหน่วยงานบริการนี้ก็ต้องเต็มเวลาในการให้บริการทางการศึกษา แล้วก็ให้บริการแก่ครูและผู้บริหารค่ะ
ครับผม ศึกษานิเทศธนกรกฤษอินมน สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากำแพงเพชรเขต1มีความรู้สึกยินดีอย่างยิ่งเลยครับที่วันนี้ที่ได้มา ร่วม อบรมประชุมสัมมนากับโครงการโรงเรียนสุจริต ซึ่งก็ทำให้ได้รับความรู้เหล่านี้ <coughs> อย่างดียิ่งเลย ซึ่งก็เป็น กิจกรรมที่สามารถจะทำให้ไปปลูกฝังกับนักเรียนได้มี ความซื่อสัตย์สุจริต เป็น โครงการที่ทำให้นักเรียนนั้นได้พัฒนาคุณธรรมจริยธรรมซึ่งจะเป็นผู้ใหญ่ในภายภาคหน้านั้นอย่างดียิ่งครับ
ครับ
ครับ สำหรับโครงการสร้างพลัง เครือข่าย ปปช.สพฐ.ระดับจังหวัด ซึ่งเป็น นวัตกรรมที่ถือว่าทันยุคทันสมัย แล้วก็ น่าจะนำไปสู่การปฏิบัติที่จะยกระดับ ความโปร่งใสของประเทศให้ ไปสู่ความสำเร็จได้เป็นอย่างดียิ่ง โดยเฉพาะอย่างยิ่งการ ให้
ขณะนี้ส่วนใหญ่จะเป็นท่าน
การดำเนินการไปสู่ระดับ
จากสพมนะครับ
ปฏิบัตินั่นก็คือสถานศึกษาที่ใช้ชื่อว่าโรงเรียนสุจริต เป็นการสร้างคุณธรรมจิตสำนึกให้กับเด็ก
ครับขอบพระคุณเราเรียนเชิญคณะทำงานครับขอความกรุณาท่าน
ได้ ความรู้ความคิดพื้นฐาน สู่การปฏิบัติที่ชัดเจน
ประธาน
เพราะว่า
เรียนเชิญคณะทำงานทุกท่านครับ
เด็ก ในวันนี้ก็จะเป็นพลังอันสำคัญยิ่งในการที่จะ สร้างเครือข่ายและก็ปฏิบัติในเชิงของการ ต่อต้านและก็ สร้างให้เกิดความสุจริตใน วงสังคมครับ ก็ถือว่าเป็น โครงการที่ ดีเยี่ยมนะครับ ขอบคุณมากครับผม
ผมอนิรุทธ ล่ามพยานะครับปปช.สพฐ.จากจังหวัดเชียงใหม่นะครับสพม34สำหรับ การที่มา ประชุม วันนี้นะครับก็ทำให้เกิดความหวังได้ว่าประเทศชาติของเราน่าจะพัฒนาไปสู่ความโปร่งใส ทำให้เกิดความมั่นคงของชาติได้แต่ถ้าจะให้ประสบความสำเร็จที่จริงที่แท้จริงแล้วเนี่ยทุกคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องควรจะนำ ไปสู่การสร้างเครือข่ายไปจนถึงครอบครัวของตนเองครับผม